กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ วันนี้ผมมีหนังเก่าดีๆมาสปอยให้เพื่อนๆฟังอีกแล้ว กับเรื่องราวของชายที่มีสติปัญญาเท่ากับเด็ก7ขวบ และแฟนเนี่ยก็เกิดท้อง แต่เมื่อคลอดเนี่ยก็ชิ่งหนีไปทำให้เขาเนี่ยต้องเลี้ยงลูกคนเดียว แถมยังต้องถูกฟ้องร้องว่าเขาไม่มีความสามารถพอในการเลี้ยงเด็ก และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับหนังเรื่อง I am Sam สุภาพบุรุษปัญญานิ่ม เปิดหนังมาในร้านสตาร์บัคแห่งหนึ่ง พนักงานคนหนึ่งกำลังจัดเรียงอุปกรณ์ของใช้ต่างๆภายในร้าน อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และพนักงานคนนี้ก็คือพระเอกของเราแซม ผู้ที่มีปัญหาด้านสมองทำให้เขามีสติปัญญาเท่ากับเด็กเพียงแค่7ขวบเท่านั้น แต่เขาก็สามารถทำงานที่นี่รับออเดอร์และไปเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ แถมใครๆที่มาบ่อยเนี่ยเขาก็จะจำเมนูที่คนคนนั้นชอบสั่งได้ สมมุติว่าผมสั่งเอสเปรสโซ่เย็น แซมก็จะตอบมาว่าคุณน่ะเลือกเก่งมาก ขณะที่แซมทำงานอยู่เจ้านายก็เดินมาบอกว่ามีคนโทรมาหาให้แซมไปได้แล้ว แซมก็บอกว่าอ๋อใช่ และรีบวิ่งออกไปจากร้าน เขารีบวิ่งจนมาถึงโรงพยาบาล รีบขึ้นลิฟต์ไปห้องทำคลอด และเมื่อถึงก็ได้เห็นแฟนของเขาที่ชื่อรีเบคก้าที่กำลังจะคลอดลูก หมอก็ถามว่าคุณคือพ่อใช่ไหม แซมก็บอกว่าใช่ และเขาเนี่ยก็ตื่นเต้นมากนะไม่รู้จะทำยังไงก็เลยหมุนตัวเอง และลูกของเขาเนี่ยก็คลอดออกมาครับ พยาบาลเนี่ยก็ยกมาให้ และแซมเนี่ยก็ได้ลูกสาว และถามอีกว่าคุณน่ะตั้งชื่อหรือยัง แซมก็บอกว่าขอนึกแป๊บหนึ่งนะ และบอกว่าชื่อลูซี่ ลูซี่ไดมอนด์ดอสัน เมื่อออกจากโรงพยาบาลนะครับ ระหว่างที่เดินกลับรีเบคก้าแฟนของแซมเนี่ยก็บอกว่าวันนี้ขึ้นรถเมล์กลับนะ แซมเนี่ยก็เดินไปรอที่รถเมล์แต่ตัวรีเบคก้านั้นกลับรีบเดินหนีแซมไปทางอื่นทำให้แซมเนี่ยตกรถและเคว้งคว้างอยู่กับลูกคนเดียว เขาก็พาลูกขึ้นรถเมล์กลับมาห้องพักของเขา ขณะที่กำลังนอน ลูกสาวลูซี่เนี่ยก็ร้องไม่หยุด แซมก็เลยมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นั่งหยอกกับลูกเล่นกับลูกนะครับวันต่อมาคุณพ่อมือใหม่อย่างแซมเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อของใช้ให้ลูก ลูกเนี่ยก็ร้องไปนะครับ แซมเนี่ยก็เลือกของผิดๆถูกๆคนเดียว กลับมาบ้านเนี่ยลูกเนี่ยก็ร้องไม่หยุด ผู้หญิงที่ชื่อแอนนี่ที่อาศัยอยู่ห้องตรงข้ามเนี่ยก็เห็นเข้าและได้ยินเสียงเด็กร้อง จึงโทรเข้ามาหาแซม ถามว่าเด็กน่ะเป็นอะไรเหรอ แซมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แอนนี่ก็ถามว่าแม่เด็กไปไหน แซมก็บอกว่ารีเบคก้าน่ะหนีไปแล้ว เธอบอกว่านี่ไม่ใช่ชีวิตของเธอ เธอน่ะไม่อยากมีลูกกับผม เพราะเธอเนี่ยแค่ต้องการที่ซุกหัวนอนเท่านั้น แอนนี่เนี่ยจึงบอกให้พาลูกเนี่ยไปหาเธอ พอแซมไปหาเนี่ยก็พบว่าเด็กนั้นร้องหิวนมครับ แซมเนี่ยก็ไม่รู้นะเห็นว่าเพิ่งป้อนนมไป แอนนี่ก็พยายามบอกแซมว่าเด็กทารกต้องกินนมทุกๆ2ชั่วโมง และบอกให้แซมป้อนนมลูกตามเวลาที่รายการทีวีฉาย เพื่อให้แซมนั้นเข้าใจง่ายขึ้น เธอถามว่าลูกชื่ออะไร แซมก็บอกว่าชื่อลูซี่ ซึ่งแรงบันดาลใจก็มาจากเพลง Lucy in the Sky with Diamond ของวง The Beatles นั่นเองครับแซมก็ใช้ชีวิตกับลูกต่อนะครับ ป้อนนมพานอนจนหลับ และจู่ๆกลุ่มเพื่อนๆที่มีปัญหาด้านสมองด้วยกันเนี่ยก็มาหา แซมเนี่ยก็บอกว่าเบาๆนะเดี๋ยวลูกตื่น และถามว่ามีอะไรกัน เพื่อนเนี่ยก็บอกว่าก็นี่มันวันพฤหัสแรกของเดือน พวกเราเนี่ยมีนัดดูหนังตอน3 ทุ่มที่ทำมาตลอด 8 ปีไง แซมเนี่ยก็บอกว่าลืมไปเลยนะ เพราะเขาเนี่ยมัวแต่เลี้ยงลูก เพื่อนๆเนี่ยก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมมาหยอกลูซี่แทนนะครับ และบอกว่าเธอเนี่ยน่ารักและฉลาดมาก อาจจะอ่านหนังสือออกแล้วก็ได้ แซมเนี่ยก็เลี้ยงลูกต่อ โดยเขาเนี่ยพาลูซี่ไปทำงานด้วยนะครับ แต่ลูซี่เนี่ยก็โตขึ้นทุกวันจนเป็นอุปสรรคในการทำงานของเขา แซมจึงต้องนำลูซี่เนี่ยไปฝากให้แอนนี่ช่วยเลี้ยง แต่แอนนี่เนี่ยก็เหมือนจะไม่ช่วยนะตอนแรก แต่เธอก็ต้องใจอ่อนเพราะความน่ารักของลูซี่ แซมก็ดูแลเลี้ยงลูกไปนะครับ จนเด็กทารกลูซี่นั้นเริ่มโตขึ้น พอโตพูดได้ตามภาษาเด็กเนี่ยก็จะสงสัยทุกเรื่อง ลูซี่เนี่ยเป็นเด็กช่างถาม ถามนู่นถามนี่นะครับ แซมก็คอยตอบคำถามที่ลูกสงสัย แต่ลูซี่นั้นก็ฉลาดมาก เธอถามแซมว่าเมื่อไหร่แม่น่ะจะกลับมา แซมเนี่ยก็ยกตัวอย่างว่าจอห์นเลนนอนเนี่ยก็กำพร้าแม่ตั้งแต่เด็ก และบอกว่าแอนนี่บอกว่าพระเจ้าชอบเอาคนที่พิเศษไปจากเราลูซี่ก็ถามต่อ แล้วพระเจ้าตั้งใจให้พ่อเป็นอย่างนี้หรือมันบังเอิญคะ เธอเนี่ยรู้นะครับว่าพ่อเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น แซมเนี่ยก็บอกว่าพ่อขอโทษลูกพ่อเสียใจ แต่ลูกสาวเนี่ยก็รู้ภาษาจริงๆนะครับ บอกพ่อว่าไม่เป็นไรนะพ่อหนูดีใจ ไม่มีพ่อคนไหนพาลูกเที่ยวสวนสาธารณะหรอก ก่อนที่เด็กเสิร์ฟในร้านเนี่ยจะเอาของโปรดที่เป็นแพนเค้กไม่ใส่นมโรยท็อปปิ้งผลไม้ด้านข้างมาเสิร์ฟ และแซมก็ตื่นเต้นดีใจยิ่งกว่าลูกซะอีกนะครับ และต่อมาแซมกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อรองเท้าให้ลูซี่ไปเรียน เรียกว่าเลือกกันวุ่นวายเลยครับ แต่ลูซี่เนี่ยก็ได้คู่ที่ถูกใจ พอตอนจ่ายเงินเนี่ยตังของแซมเนี่ยก็ไม่พอค่ารองเท้านะ เพื่อนๆเนี่ยก็เลยช่วยกันออกคนละนิดคนละหน่อย จนได้ค่ารองเท้ามาครับ กลับมาบ้านแซมเนี่ยก็คอยเป็นทั้งพ่อและเพื่อนให้ลูกนะ หยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนาน ก่อนนอนแซมก็มักจะอ่านนิทานให้ลูซี่ฟัง และวันแรกในการไปโรงเรียนของลูซี่ก็มาถึงครับ โดยวันนี้ลูซี่เนี่ยต้องฝึก present หน้าห้อง โดยเธอเลือกเรื่องวงจรชีวิตของผีเสื้อ เธอก็พูดไปอาจจะสะดุดนิดหน่อย แต่ก็มีแซมคอยให้กำลังใจ พอถึงคิวเด็กคนต่อไป เด็กคนนี้ก็จำ present ที่ทำมาไม่ได้เลยนะ พ่อของเด็กคนนี้จึงต่อว่าลูก แต่ลูกก็บอกพ่อว่าก็ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนอยากทำเรื่องนี้ซะหน่อย พ่อน่ะเป็นคนเลือก กลับมาบ้านไอเด็กคนเมื่อกี้ก็มาเล่นกับลูซี่ที่บ้านของแซมนะครับ และได้ถามลูซี่ว่าพ่อของเธอน่ะปัญญาอ่อนเหรอ ลูซี่ก็บอกว่าใช่ แล้วบอกว่าฉันน่ะไม่ได้เป็นนะ มาอีกวันแซมก็ได้มานั่งร้านอาหารเล่นเกมปริศนาในหนังสือพิมพ์ หญิงคนหนึ่งเนี่ยก็เข้ามาชวนคุย และพยายามชวนเขาไปด้วย แต่จู่ๆเนี่ยตำรวจก็มา และแซมเนี่ยก็ถูกจับ เพราะหญิงคนนี้คือหญิงขายบริการ มาถึงโรงพักแซมเนี่ยก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โทรไปหาลูกปกติ ตำรวจเนี่ยก็เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีก็เลยปล่อยไป มาอีกวันอาจารย์ที่โรงเรียนลูซี่เนี่ยก็เชิญแซมไปพบ เรื่องที่ลูซี่นั้นนั่งหลังห้องไม่กล้าไปเรียนกับเพื่อนๆ และกองสวัสดิการเด็กเนี่ยก็ติดต่ออาจารย์มาด้วย ว่าแซมนั้นมีสติปัญญาแค่เด็ก7ขวบ และเธอเนี่ยก็เป็นห่วงหากลูซี่นั้น8ขวบ กลับมาบ้านแซมก็หัดให้ลูซี่อ่านหนังสือ เธอก็อ่านไปจนเจอคำที่อ่านไม่ออก เธอเนี่ยก็เลิกอ่าน แซมก็บอกให้ลูกอ่านต่อ และบอกว่าเชื่อว่าลูกน่ะทำได้ แต่ลูซี่เนี่ยก็บอกว่าหนูไม่อยากอ่าน ถ้าพ่อเนี่ยอ่านไม่ได้ แซมก็บอกว่าอยากให้ลูกอ่าน เพราะนั่นน่ะมันทำให้พ่อมีความสุข ลูซี่เนี่ยก็จึงอ่านต่อและก็อ่านจนได้นะครับต่อมาแซมกับลูซี่เนี่ยก็มาที่ร้านอาหารแห่งใหม่ที่ลูซี่เนี่ยอยากมา เด็กเสิร์ฟเนี่ยก็มารับออเดอร์ แซมก็สั่งของโปรดของเขา คือแพนเค้กไม่ใส่นมโรยท็อปปิ้งผลไม้ด้านข้าง เด็กเสิร์ฟก็บอกว่าที่นี่ไม่มีขายค่ะ เอาอย่างอื่นแทนไหม แซมเนี่ยก็เลยงอแงนะครับ เพราะอยากกินของที่ตัวเองชอบทำให้เขาเนี่ยโวยวายเป็นเด็กเลยนะ ลูซี่เนี่ยก็นิ่งทำอะไรไม่ถูก แซมเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ เวลามีงานที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็ชอบไปทำกิจกรรมกับลูก และทำตัวบ้องบ้องจนเพื่อนลูกเนี่ยหัวเราะ และคงทำให้ลูซี่นั้นอายครับด้วยความเป็นเด็กนะ และวันเกิดของลูซี่ครบ7ขวบก็มาถึง แซมก็มาจัดงานรอเซอร์ไพรส์ลูกที่ห้อง โดยที่มีเพื่อนๆของแซมเนี่ยแล้วก็เพื่อนของลูซี่เนี่ยมาด้วย กองสวัสดิการเด็กและครอบครัวเนี่ยก็มาหาแซมเพื่อขอคุยเรื่องลูก แต่แซมเนี่ยก็บอกว่ามาหลบข้างในก่อน และแซมเนี่ยก็บอกให้เพื่อนลูซี่เนี่ยไปประจำที่รอพูดเซอร์ไพรส์ แต่ไอเด็กเนี่ยก็บอกว่าอย่ามาแตะตัวผม ผมเนี่ยเป็นเหา และพ่อมันเนี่ยก็เข้ามาผลักแซมจนล้มลงครับ ลูซี่เนี่ยก็เข้ามาพอดี ทุกคนเนี่ยก็พูดเซอร์ไพรส์ ลูซี่เห็นแซมล้มลงเนี่ยจึงเรียกพ่อ แต่ไอเด็กเพื่อนลูซี่กลับบอกว่าเธอเนี่ยไม่ต้องเรียกเขาว่าพ่อหรอก และบอกแซมว่าลูซี่บอกว่าคุณน่ะไม่ใช่พ่อของเธอ เธอบอกว่าเธอน่ะถูกขอมาเลี้ยง แซมเนี่ยก็อึ้งไปเลยครับ ลูซี่ดูความเป็นเด็กเนี่ยก็เลยวิ่งหนีไปเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการเด็กเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็คิดว่าเด็กเนี่ยไม่อยากอยู่กับพ่อ และแซมเนี่ยก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ บวกกับเขาเนี่ยมีสติปัญญาเท่ากับเด็ก7ขวบ เธอจึงนำเรื่องนี้ไปขึ้นศาลและศาลก็ตัดสินว่าแซมเนี่ยไม่มีความสามารถในการเป็นผู้ปกครอง ลูซี่จึงต้องไปอยู่บ้านอุปถัมภ์เด็กก่อน โดยแซมเนี่ยจะได้พบลูซี่นั้น2ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ2ชั่วโมง ผู้พิพากษาก็ถามว่าแซมเนี่ยเข้าใจไหม แซมเนี่ยก็เข้าใจนะครับ แต่ก็พูดไม่รู้เรื่องนะ และเพื่อนๆแซมก็มาช่วยกันปรึกษาว่าต้องหาทนายให้แซม โดยคนชื่อแบรดเนี่ยก็แนะนำทนายที่ชื่อลิต้าแฮริสันที่เขาเนี่ยค้นหาจากสมุดหน้าเหลือง และบอกแซมว่าเราต้องชนะ แซมจึงเดินทางไปหาลิต้าแฮริสันที่สำนักงานของเธอ โดยลิต้าเนี่ยเป็นทนายที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ งานของเธอเนี่ยก็ยุ่งมาก แซมเนี่ยก็เข้าไปคุยกับเธอ คุยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เธอเนี่ยก็เห็นแซมสติไม่ค่อยเต็มนะ จึงคิดว่าแซมเนี่ยคงไม่มีเงินจ้าง เธอจึงบ่ายเบี่ยงว่าจะคุยกับเพื่อนทนายของเธอให้แซมเนี่ยกลับบ้านไปก่อน แซมมาที่ทำงานก็พยายามขอร้องให้ผู้จัดการเลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นคนชงกาแฟสักที บอกว่าเขานั้นทำได้นะ เพราะแซมนั้นอยากได้รายได้เพิ่มครับ จะได้มีเงินไปจ้างทนายและเลี้ยงดูลูซี่ให้ดีขึ้น แต่ผู้จัดการเนี่ยก็บอกว่าขอคิดดูก่อน แซมได้มาหาทนายลิต้าเอลิสันอีกครั้ง ถามเธอว่าติดต่อเพื่อนทนายให้หรือยัง ลิต้าก็บอกว่าฉันน่ะลืมเบอร์เพื่อนแล้วล่ะ ถ้าหาเจอฉันจะติดต่อไปนะ และให้แซมเนี่ยกลับไปก่อน เพื่อนของลิต้าเนี่ยก็แซวนะว่าภารโรงที่ไหนเหรอ ลิต้าก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ฉันน่ะกำลังจะทำคดีให้ฟรีๆน่ะ เพื่อนน่ะก็เลยแซวใหญ่เลยนะว่าจริงเหรอ เพราะว่าค่าตัวลิต้าเนี่ยแพงมากเลยครับ และเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยช่วยใครฟรีๆด้วยนะ ลิต้าจึงบอกฉันจะช่วยคนฟรีบ้างไม่ได้หรือไง วันต่อมาแซมก็มีนัดไปเจอกับลูซี่ครับ แต่เขานั้นก็ลืมเค้กไว้ที่ป้ายรถเมล์ทำให้ไปหาลูกสาย และเมื่อไปถึงเนี่ยก็ลื่นล้มทำเค้กตกเละหมด แต่ลูซี่เนี่ยก็ดีใจมากที่ได้เจอพ่อ แซมกับลูซี่เนี่ยก็ได้นั่งคุยกันในห้องที่มีกระจกมองเห็น พวกกองสวัสดิการเด็กน้อยเนี่ยก็คอยจดทุกคำพูดที่ลูซี่เนี่ยคุยกับพ่อ ลูซี่ก็ขอโทษพ่อนะที่ไปเล่าเพื่อนว่าแซมน่ะเก็บเธอมาเลี้ยง บอกว่าทุกอย่างมันเป็นความผิดของหนูเอง และเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยอยากมีพ่อแค่คนเดียว และตะโกนใส่กระจกว่าได้ยินไหม และบอกให้พวกเขาเนี่ยจดคำพูดพวกนี้ลงไปด้วย วันต่อมาแซมก็ไปหาลิต้าอีกแล้วครับลิต้าก็กำลังคุยกับลูกค้าอยู่ และเดินมาหาแซม แซมเนี่ยรีบบอกว่าผมต้องการทนายเดี๋ยวนี้เลย แต่ผมไม่มีเงินจ้างคุณ พวกเพื่อนๆในออฟฟิศเนี่ยก็นินทากันนะว่าลิต้าเนี่ยจะช่วยแซมจริงไหม และลิต้าเนี่ยก็บอกแซมว่าฉันน่ะจะเป็นทนายให้คุณฟรีเอง แซมก็บอกว่าจริงเหรอ และดีใจมากนะครับเข้าไปกอดเธอ และยื่นหมายศาลให้เธอดูลิต้าได้อ่านเนี่ยก็พบว่าแซมเนี่ยต้องไปพบกับจิตแพทย์วันนี้ตอนบ่าย 3เธอเนี่ยจึงบอกให้แซมรีบไป แต่แซมก็ยืนนึกว่าจะต้องนั่งรถเมล์ต่อไหนบ้างลิต้าจึงตัดสินใจพาแซมขี่รถไปแบบโคตรซิ่งเลยครับ และแซมเนี่ยก็ไปหาจิตแพทย์ตรงเวลา วันต่อมาแซมก็ได้ไปซื้อโทรศัพท์ที่ฝากข้อความเสียงได้มาครับ เพื่อว่าลูซี่จะได้โทรหาเวลาเขาไม่อยู่บ้านได้ แต่กว่าจะหาคำพูดตอบรับที่ชอบได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ ลีต้ากับแซมก็ได้เริ่มทำคดีกัน โดยลีต้าเนี่ยอยากได้คนที่จะมาให้ปากคำช่วยแซม ว่าเขาเนี่ยสามารถเป็นพ่อได้ และคนที่จะมาช่วยให้ปากคำเนี่ยก็เป็นเหล่าเพื่อนๆของแซมนั่นแหละครับลีต้าได้คุยกับพวกเขาเนี่ยถึงกับปวดหัวเลยนะ เธอก็มาหาแซมที่ร้านสตาร์บัคที่มีอยู่ทุกมุมถนนเลยนะ แต่เธอเนี่ยก็หาร้านแซมจนเจอ และบอกว่าอยากได้คนที่พอจะคุยรู้เรื่อง คนที่ศาลเนี่ยพอจะเชื่อถือได้ แซมจึงมาหาแอนนี่เพื่อขอร้องให้เธอเนี่ยไปช่วยให้ปากคำแต่เธอเนี่ยก็บอกว่าฉันไปไม่ได้ ถ้าฉันไปได้มีหรือฉันจะไม่ไป และวันขึ้นศาลก็มาถึงครับ ทนายฝั่งกลุ่มสิทธิเด็กที่ชื่อเทอร์เนอร์เนี่ยก็ได้เชิญจิตแพทย์ที่ตรวจแซมมาให้ปากคำและจิตแพทย์ก็บอกว่าแซมนั้นมีพฤติกรรมลังเลในความสามารถตัวเอง และมีอารมณ์โมโหบ้างในบางทีลิต้าเนี่ยก็เลยโยนคำถามใส่เธอคืนเลยนะ ว่าพ่อแม่ทุกคนนั้นก็มีบางครั้งแหละที่คิดว่าตัวเองเลี้ยงลูกไม่ดี และพ่อแม่ทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวได้ แถมลิต้านั้นยังรู้ว่าลูกของเธอนั้นเสพยา จึงถามต่อไปว่าแล้วที่ลูกคุณเสพยาล่ะคุณรู้สึกว่าคุณเลี้ยงลูกไม่ดีพอไหม ทำให้จิตแพทย์คนนั้นเนี่ยบอกว่าใช่ และร้องไห้เลยครับ และวันนี้เนี่ยก็ผ่านไปด้วยดี ต่อมาลิต้าก็ไปเชิญพยาบาลคนหนึ่ง ที่เธอเนี่ยถูกเลี้ยงโดยแม่ที่พิการทางสมอง โดยวันขึ้นศาลเนี่ยพยาบาลก็พูดเรื่องราวดีๆที่แม่พิการของเธอนั้นสอนเธอ จนเธอนั้นโตมาเป็นพยาบาลในวันนี้ แต่เทอร์เนอร์กลับบอกว่าจริง ๆ แล้วประวัติของพยาบาลคนนี้เนี่ยเธอเคยถูกเลี้ยงจากตายาย เทอร์เนอร์จึงเอามาอ้างว่ามันอาจจะเป็นเพราะตายายเธอสอนก็ได้ แต่พยาบาลก็บอกว่าแม่ก็เคยเลี้ยงฉัน และวันนี้เนี่ยก็ผ่านไปอีกวันครับ แซมก็ได้มาหาลูซี่ตามเคย แล้วเวลา 2 ชั่วโมงเนี่ยก็แสนสั้น เด็กหญิงลูซี่เนี่ยจึงวางแผน รอให้คนดูแลเนี่ยเข้าห้องน้ำและรีบวิ่งไปหาแซม บอกว่าคนดูแลให้เราเนี่ยไปเที่ยวสวนสาธารณะได้ แซมกับลูซี่เนี่ยก็เลยไปขึ้นรถเมล์กัน ลูซี่ก็บอกว่าถ้าแพ้คดีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกนะพ่อ เธอจึงบอกแซมว่าเราหนีกันไม่เถอะ เราน่ะย้ายเมืองเปลี่ยนชื่อ เขาน่ะจำเราไม่ได้หรอก แต่แซมเนี่ยก็บอกลูกว่ามันไม่ดีนะลูก และแซมเนี่ยก็พาลูซี่ไปสวนสาธารณะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มืดแล้ว แถมแซมเนี่ยยังมีเด็กมาด้วย ตำรวจเนี่ยจึงเข้ามาจับเขาไปโรงพัก ลิต้าก็รีบมาหา และบอกแซมว่าคุณทำอะไรลงไป คนดูแลลูซี่ก็มา และเธอเนี่ยก็รู้ว่านี่คือแผนของลูซี่นะครับ ลิต้าเนี่ยก็เลยอ้อนวอนขอให้คนดูแลเนี่ยไม่บอกเรื่องนี้กับศาล วันต่อมาพวกสิทธิเด็กเนี่ยก็สอบปากคำลูซี่นะครับ โดยให้แซมเนี่ยแยกห้องดูลูกผ่านทีวีเอา ทนายเทอร์เนอร์ก็ถามลูซี่ว่าที่ลูซี่บอกเพื่อนว่าแซมไม่ใช่พ่อแท้ๆ และถูกเก็บมาเลี้ยงเนี่ยจริงไหม ลูซี่ก็โกหกนะ บอกว่าไม่เคยพูด เทอร์เนอร์ก็ถามต่อว่าเมื่อคืนน่ะหนูนอนที่ไหน ลูซี่ก็บอกว่าหนูนอนบ้านอุปถัมภ์ แต่เทอร์เนอร์เนี่ยจริงๆก็รู้หมดแล้วนะครับว่าลูซี่กับแซมเนี่ยหนีกันไปเมื่อคืน แซมที่ดูอยู่เนี่ยก็ร้องไห้เลยนะที่ลูกสาวเนี่ยพูดโกหก เทอร์เนอร์ก็ถามอีกว่าหนูรู้ใช่ไหมว่าพ่อเนี่ยไม่สามารถให้ทั้งหมดที่หนูต้องการได้ แต่ลูซี่เนี่ยก็ตอบมาว่าแค่ความรักเนี่ยก็พอแล้ว กลับมาบ้านแซมเนี่ยก็ได้แต่อธิษฐานต่อพระเจ้าอ่อนวอนให้ช่วยเขาที แอนนี่เนี่ยก็แอบมองและก็สงสารแซมมากนะครับ และคดีเนี่ยก็ดำเนินต่อไป โดยวันนี้ผู้จัดการร้านสตาร์บัคที่แซมทำงานเนี่ยมาให้ปากคำ ทนายเทอร์เนอร์เนี่ยก็ยิงคำถามทันที ว่าที่แซมทำตำแหน่งรับออเดอร์และคอยเก็บกวาดโต๊ะเนี่ยเพราะว่าความสามารถเขาเนี่ยทำตำแหน่งอื่นไม่ได้ใช่ไหม แต่ผู้จัดการแซมเนี่ยก็พูดตอกหน้าไปเลยนะ ว่าเร็วๆนี้ผมจะให้แซมเป็นคนชงกาแฟ แซมได้ยินเนี่ยก็ดีใจมาก และคนที่จะให้ปากคำคนต่อไปเนี่ยก็คือแอนนี่ครับ เธอเนี่ยตัดสินใจมาช่วยแซม แต่ดูเหมือนเธอเนี่ยจะป่วยอะไรสักอย่างนะครับ เวลาเธอเดินเนี่ยตัวจะสั่นๆนะ และลิต้าก็ได้ซักถามแอนนี่ในศาลว่า ตั้งแต่ที่แอนนี่เห็นแซมมาเนี่ยแซมมีความสามารถในการเลี้ยงเด็กไหม แอนนี่ก็บอกว่ามีสิ ไม่เชื่อก็ดูลูซี่สิ และบอกว่าการแยกทั้งสองออกจากกันเนี่ยมันน่าจะเป็นผลร้ายต่อเด็กมาก เทอร์เนอร์ก็ถามต่อเกี่ยวกับความสามารถทางคณิตศาสตร์ของแซม เธอก็บอกว่าแซมน่ะก็พอจะบวกเลขได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่เห็นจะเป็นอุปสรรคในการเลี้ยงเด็กเลย เทอร์เนอร์เนี่ยก็ได้สืบประวัติแอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้ว่าเธอนั้นกำพร้าพ่อ จึงไม่คิดว่าเธอรู้จักความสัมพันธ์พ่อและลูกดี และเธอเนี่ยก็ไม่ได้ออกจากห้องมาหลายปีแล้วครับ แอนนี่ได้ฟังเนี่ยก็เหมือนจะแทงใจดำนะครับ เธอเนี่ยจึงร้องไห้และไม่ตอบคำถาม เมื่อเสร็จลิต้าเนี่ยก็มาส่งแอนนี่ แอนนี่เนี่ยก็ไม่กล้าลงจากรถสักทีนะครับ ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นอะไร รอนานมากเลยนะกว่าเธอจะกล้าลง และลิต้าก็ได้พาแซมเดินทางไปบ้านของเธอ และก็ได้เจอลูกของลิต้านะที่ไม่ค่อยชอบแม่ตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกนะ แถมแฟนของลิต้าเนี่ยยังมีชู้ไม่ค่อยเข้าบ้านอีก ลิต้าเนี่ยก็ได้มาวางแผนเกี่ยวกับคำพูด ที่แซมเนี่ยจะต้องพูดในศาล เรียกว่าซ้อมพูดกันเนี่ยเป็น 20 รอบเลยนะครับ กว่าแซมเนี่ยจะจำได้ และได้หาสูทเนี่ยมาให้แซมใส่ วันต่อมานี่ก็เป็นวันแรกที่แซมได้ทำงานเป็นคนชงกาแฟครับ แซมก็ทำงานอย่างตั้งใจ แต่ดูเหมือนมันจะช้าไม่ทันคนอื่น แถมเขาเนี่ยยังปั่นน้ำกระเด็นเลอะเทอะไปหมด และเขาเนี่ยก็ต้องไปศาลครับ แต่ก็มาสายนะ พอมาถึงลิต้าก็ไม่รอช้า ถามแซมเกี่ยวกับคำถามที่เตรียมกันมา ว่าแซมเนี่ยจะวางแผนส่งลูกเรียนพิเศษยังไง แซมก็ตอบมาว่าผมเนี่ยจะพาลูกไปลงทะเบียนเรียนตามที่คุยกับลิต้าไว้นะครับลิต้าก็ถามอีกว่าถ้าลูซี่ไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์คุณว่าลูกจะสบายกว่าอยู่กับคุณไหมแซมก็บอกว่าลูซี่เป็นของผม ถ้าเขาอยากมาหาลูซี่ก็ให้มาหาที่บ้านของผมสิ และก็ถึงตาเทอร์เนอร์ถามครับ เทอร์เนอร์เนี่ยก็เช่นเคยครับ เช็คประวัติมาอย่างดี ว่าพ่อของแซมนั้นเคยทิ้งแซมไปตั้งแต่เด็ก และแม่เนี่ยก็ป่วยทำให้แซมเนี่ยต้องอยู่บ้านสงเคราะห์เช่นกัน และบอกว่าแซมก็คงรู้ดีเกี่ยวกับบ้านอุปถัมภ์ และไอ้เทอร์เนอร์เนี่ยก็ยิงคำถามรัวเลยครับ ว่าสติปัญญาอย่างคุณจะสอนลูกได้จริงๆเหรอ คุณน่ะทำคนเร่ร่อนท้อง แถมกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับคุณ คุณเนี่ยไม่อยากให้ลูซี่มีชีวิตที่ดีกว่าเหรอทำให้แซมเนี่ยร้องไห้เลยครับ เขาเนี่ยคิดไม่ทันเลยนะ บอกเทอร์เนอร์ว่าพอแล้วพอแล้ว เมื่อเสร็จแซมเนี่ยก็มาหาลูก ลูซี่เนี่ยก็ร้องไห้เพราะเธอเนี่ยต้องไปอยู่กับพ่อแม่อุปถัมภ์คนใหม่ ทั้งคู่เนี่ยก็กอดกันแน่น จนตำรวจเนี่ยต้องมาจับแยกครับ ลิต้าเนี่ยก็กลุ้มใจมากที่ช่วยแซมไม่ได้เรื่องนี้ และต่อมาแซมเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมลูซี่ครับ แต่มาถึงเนี่ยก็เห็นลูซี่กำลังนั่งอยู่กับแม่อุปถัมภ์ที่มีบ้านหลังโตและพร้อมทุกอย่าง เขาเนี่ยจึงเดินกลับไป ลูซี่เนี่ยก็ตั้งตารอพ่อนะ เพราะวันนี้เนี่ยพ่อจะมาหา แม่ใหม่เนี่ยก็ชวนคุยแต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมคุยด้วย แซมกลับบ้านไปเนี่ยก็ได้แต่คิดมาก ลูซี่เนี่ยก็ร้องที่พ่อไม่มาหา และลูซี่ก็เริ่มใช้ชีวิตใหม่กับครอบครัวใหม่ เริ่มหัดวาดภาพ และก็เริ่มเข้ากับแม่ใหม่ได้ครับ กลับมาที่แซม เขาเนี่ยนั่งพับกระดาษอยู่บ้านไม่ออกไปไหนเลยนะลิต้าเนี่ยมาหาก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ทำให้ลิต้าเนี่ยต้องถีบประตูเข้าไป พอเธอเข้าไปเนี่ยก็เจอกับกระดาษพับมากมาย เธอก็พยายามบอกแซมให้สู้ต่อ แซมเนี่ยก็เหมือนจะโดนพักงานนะครับ และเขาเนี่ยก็ไม่อยากไปทำงานที่นั่นแล้วด้วย แซมบอกลิต้าว่าลูซี่ไม่ต้องการผมแล้ว พวกเขาเนี่ยมีทุกอย่างมีบ้านมีรถลิต้าก็พยายามปลอบ แต่แซมเนี่ยก็โวยวายใหญ่เลยครับ บอกว่าคุณไม่ได้เป็นผมคุณไม่เข้าใจหรอก คุณไม่มีวันรู้ คุณน่ะสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ดูผมสิลิต้าเนี่ยก็เลยปลอบแล้วก็เล่าเรื่องของเธอนะ ว่าฉันเนี่ยก็มีลูกที่เกลียดฉันมากเหมือนกัน และสามีตอนนี้เนี่ยก็ไปนอนกับใครไม่รู้ทำให้แซมเนี่ยค่อยๆสงบลงครับ และทั้งคู่เนี่ยก็กอดกัน และช่วงเวลาเนี่ยก็ผ่านไประยะหนึ่ง แซมเนี่ยก็ได้งานเสริมเป็นคนดูแลหมาครับ และวันนี้เขาก็จะมาหาลูซี่ เมื่อลูซี่เจอแซมเนี่ยก็ร้องไห้เข้ามาต่อว่าใหญ่เลยว่าพ่อเนี่ยผิดนัดทำไมพ่อเนี่ยไม่โทรหาหนู แซมก็บอกว่าฟังพ่อก่อนลูก และหยิบจดหมายที่เขานั้นเขียนให้ลูซี่ขึ้นมา แต่กลัวว่าจะถึงลูกช้าจึงเอามาส่งให้ลูกเอง ข้างในเนี่ยก็เขียนว่าลูซี่ลูกรักของพ่อ พ่อขอโทษที่ไม่ได้มาหา พ่อคิดถึงหนูตลอดเวลา อยากกอดหนูอยากหอมหนู Lucy in the sky พ่อรักลูกเหมือนในเนื้อเพลง พ่อรักลูกเหมือนในเนื้อเพลง ต่อมาลิต้าเนี่ยก็ได้ไปกลุ่มสิทธิเด็กครับ เพื่อไปบอกว่าแซมนั้นมีรายได้ที่จะจ่ายค่าเรียนพิเศษ หรือเช่าห้องดีๆอยู่ได้แล้ว แต่กองสิทธิเด็กก็บอกว่า ตอนนี้พ่อแม่อุปถัมภ์เนี่ยทำเรื่องขอรับเลี้ยงลูซี่แล้ว และพวกเขาเนี่ยก็สนับสนุนคำร้องนั้น ลิต้าเนี่ยก็มาคุยกับแซมที่ร้านอาหารต่อ เธอเนี่ยก็คงหมดหนทางช่วยแล้วนะ เธอเนี่ยจึงบอกให้แซมยินยอม และไปเยี่ยมลูกบางโอกาสเอา แซมก็เหมือนจะเข้าใจเธอดีนะ โดยบอกว่าขนาดคุณน่ะยังเลิกกับแฟนเลย ลิต้าเนี่ยก็เลยร้องไห้ และบอกว่าฉันเนี่ยอาจจะยังไม่ชิน เพราะฉันเนี่ยไม่เคยแพ้มาก่อน เวลาก็ผ่านไป แซมก็ได้ทำงานดูแลหมาเช่นเคย และวันนี้แซมกับลูซี่ก็ได้เจอกัน ลูซี่ก็แต่งตัวเป็นเนตรนารีหัดขายขนมอยู่นะครับ ลูซี่ก็ถามพ่อว่าทำไมมาแถวนี้ แซมก็บอกว่าพ่อย้ายมาอยู่แถวนี้ เพื่อจะได้มาอยู่ใกล้ๆลูกไง แม่ใหม่เนี่ยก็เลยขอคุยกับแซมนะว่าทำไมทำอย่างนี้ แซมก็บอกว่ามันเสียเวลาในการเดินทาง ก็เลยย้ายมาอยู่แถวนี้ซะเลย และแซมเนี่ยก็ขอซื้อขนมลูซี่และเข้าไปกอดเธอ ตกดึกลูซี่เมื่อรู้ว่าพ่อมาอยู่ใกล้ๆ เธอเนี่ยก็ปีนหน้าต่างหนีออกจากบ้าน เพื่อเดินไปหาแซมที่ห้อง เปิดประตูหน้าหอไม่ได้เนี่ย เธอเนี่ยก็ปีนขึ้นไปหาแซมจนได้นะ แซมเนี่ยก็ตกใจมาก เมื่อลูซี่หลับเนี่ยแซมก็อุ้มมาคืนพ่อแม่อุปถัมภ์และบอกสิ่งที่ลูซี่ชอบแก่พวกเขา และแซมเนี่ยก็ได้งานใหม่ที่พิซซ่าฮัทและก็รับจ็อบดูแลหมาไปด้วย แล้ววันต่อๆมาลูซี่เนี่ยก็เล่นหนีมาหาแซมทุกวันเลยครับ แซมเนี่ยก็คอยอุ้มกลับมาส่งที่บ้าน แม่ใหม่เนี่ยก็ชักไม่ไหว เอาเหล็กมาปิดหน้าต่างซะเลย แต่ลูซี่เนี่ยก็พยายามจะออกหน้าบ้านแทน แต่แม่ใหม่เนี่ยก็รออยู่แล้ว แถมเตรียมของโปรดให้ลูซี่ไว้ด้วย ลูซี่ก็ไปเอา และรีบขึ้นไปบนห้อง แม่ใหม่เนี่ยก็พยายามทำทุกทางให้ลูซี่รักนะครับ แต่ลูซี่เนี่ยเขาก็คงรักพ่อเขามากกว่า ต่อมาลิต้าเนี่ยก็พาลูกชายมาเยี่ยมแซม เอาสูทตัวเก่าของแฟนเนี่ยมาให้แซม เพื่อเตรียมขึ้นศาลครั้งสุดท้าย และดูเหมือนความสัมพันธ์ของเธอกับลูกเนี่ยจะดีขึ้นมาก เธอเนี่ยจึงขอบคุณแซมที่ทำให้เธอเนี่ยมองเห็นค่าของลูกมากขึ้น และตกดึกแม่อุปถัมภ์ของลูซี่เนี่ยก็มาหาพร้อมกับลูซี่ที่หลับอยู่ เธอเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยมีพร้อมให้ลูซี่ทุกอย่าง แต่ต้องยอมรับว่าลูซี่นั้นอยากอยู่กับคุณ และฉันเนี่ยก็คงพูดกับศาลไม่ได้ ว่าฉันน่ะสามารถมอบความรักให้ลูซี่ได้ เพราะนั่นน่ะมันไม่จริง ก่อนที่จะเดินกลับไป แซมก็บอกเธอว่าผมไม่อยากให้ลูซี่มีแม่มาตลอด และบอกเธอว่าคุณน่ะคือสีแดงในรูปวาดของลูซี่ เธอเนี่ยก็ร้องไห้และบอกลาแซมไป และต่อมาแซมก็ได้มาเป็นกรรมการฟุตบอลให้กับโรงเรียนของลูซี่ครับ เรื่องคดีความเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับ แซมเนี่ยก็คงชนะ หรือไม่ก็ดูแลร่วมกับพ่อแม่อุปถัมภ์และวันนี้ลูซี่ก็ได้ลงเตะบอลกับเพื่อนผู้ชายครับ พอเริ่มแข่งทุกคนเนี่ยก็ลุ้นกับลูซี่มาก และลูซี่ก็เตะเข้าประตู แซมเนี่ยก็ดีใจตื่นเต้นใหญ่ เข้ามากอดลูก และทั้งคู่ก็มีชีวิตที่มีความสุข และหนังเนี่ยก็จบลงครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ ความรักบางทีมันอาจไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างหรอกนะครับ แต่มันก็ทำให้เรามีความสุขได้ เพื่อนๆเนี่ยได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.7 คะแนน Rotten Tomato 87%ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ